เสาร์อาทิตย์แบบนี้หลายคนมาเปิดหน้าจอรอแล้ว เพราะว่าอยากจะรู้นะคะว่าเอ๊ะดวงช่วงนี้เป็นยังไง
ครับ
รวมไปถึงวงล้อหมอขวัญด้วยจัดมาให้ครบแล้ว หมอขวัญเม่นเวอร์
แม่นเวอร์
เช็คดวงทั้ง สิบสอง ราศีตรงนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ คุณผู้ชมทุกเช้าเลย ช่วงเวลาประมาณเนี้ยหกโมงครึ่งมารอติดตามได้เลยนะคะ หมอขวัญแม่นเวอร์ มีเรื่องราวเกี่ยวกับดวงมาให้เราได้เฝ้าระวังให้เติมแต้มบุญ แล้วก็มีเลขมงคลเอามาฝากกันด้วยค่ะ เมื่อวานวันเสาร์ชาวราศีมังกรถึงราศีเมถุนทราบกันไปแล้ววันนี้ถึงคิวชาวราศีกรกฎค่ะ
อืม
หมอขวัญบอกว่าช่วงนี้มีโอกาสที่ดีเรื่องการงานนะคะ จะได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่อุ๊ยมีเกณฑ์ได้ของใหญ่เป็นบ้านด้วยนะ การเงินจะพลิกดีขึ้น แต่ว่าให้ระวังอุบัติเหตุ เกี่ยวกับเรื่องของการเวลาเดินแล้วมันอาจจะลื่นๆแพลดๆอ่ะ มันจะมีอุบัติเหตุเจ็บเกิดขึ้นได้นะคะ แนะนำไหว้เท้ามหาพรหมเอราวัณเสริมดวงช่วงนี้ค่ะ ชาวราศีสิงห์ถ้าเกิดว่าใครตั้งใจจะถอยรถใหม่ ช่วงนี้สมใจปรารถนาแน่นอนค่ะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีส่งผลดีทำอะไรก็สำเร็จนะคะ แต่ว่าเตือนเรื่องของการเซ็นค้ำประกันระวังจะมีปัญหาในภายหลังนะสุขภาพให้ระวังเรื่องระบบกระเพาะปัสสาวะอักเสบค่ะ
อืม
แนะนำไหว้พระแก้วมรกตเสริมดวงช่วงนี้ค่ะ ชาวราศีกันค่ะที่ผ่านมาหมอขวัญบอกว่าติดขัด แต่ว่าช่วงปีหลังเนี่ยเริ่มที่จะเดินหน้าแล้ว ถ้าใครอยากย้ายงาน ช่วงนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะ การเงินจะโดดเด่นขึ้นเพราะว่าดาวศุกร์ทำผลดีค่ะ สุขภาพให้ระวังไข้หวัดใหญ่ แนะนำไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือ เสาชิงช้าตรงนี้ก็ได้เสริมดวงช่วงนี้ค่ะ ส่วนชาวราศีตุลนะคะ ก็เตรียมตัวเริ่มธุรกิจอะไรใหม่ๆ ได้ต่อยอดขยับขยายบางรายส่งออกต่างประเทศได้ แต่ว่าการเจรจาให้ระวังนิดนึงช่วงนี้ดาวพุธเสียนะคะ มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาอาจจะเป็นเรื่องของความโชคดี ส่วนความรักถ้าใครอกหักเดี๋ยวมีมาดามใจใหม่สดใสกว่าเดิมด้วย แนะนำไหว้หลวงพ่อโสธรเสริมดวงช่วงนี้ค่ะ ชาวราศีพิจิก ช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีทำผลดีกับดวงชะตาค่ะ มีการขยับขยายตำแหน่งดีขึ้น ท่านเจ้าของธุรกิจนะมีโอกาสขยายงาน ส่วนการเงินก็ค่อยๆดีตามมาขึ้นเรื่อยๆนะคะ แนะนำสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วัดอินทารามตลาดพลูนี่ก็ได้เสริมดวงในช่วงนี้นะคะ ส่วนชาวราศีธนูค่ะ ปิดท้ายกันที่ธนู ถ้าใครทำมาหากินช่วงนี้กำไรค้าขึ้นค่ะคุณผู้ชม ดาวศุกร์น่ะดี มีรายรับเข้ามามากกว่าช่วงเดือนก่อนนะคะ ถ้าเป็นพนักงานบริษัทก็อาจจะมีข่าวดีในการได้ปรับตำแหน่งได้ปรับเงินเดือนด้วย ส่วนใครที่ยังโสดอาจจะได้เจอคนรู้ใจคนใหม่ แนะนำไหว้หลวงปู่ชูวัดนาคปรกเสริมดวงช่วงนี้ค่ะ
อืม
ส่วนคุณผู้ชมที่ติดตามวงล้อหมอขวัญมาแล้วเรียบร้อย วันนี้เท่าไหร่อ่ะยี่สิบเอ็ดเนาะ
อืม ค่ะ
อืม
เดือนนี้มีทั้งหมด สามสิบเอ็ดวัน
สามสิบเอ็ด
ใช
อืม
่
ก็หวยจะออกนะอีกสิบกว่าวันนะเอ้ยไม่ใช่สิหมายถึงว่ากว่าเงินเดือนจะออก
ครับ
ค่ะ
เผื่อใครอยากจะเอาไปซื้อเบอร์โทรศัพท์ใหม่หรือว่าเดี๋ยวรอเงินเดือนออกและจะทำบุญบ้านทำบุญบริษัทเอาฤกษ์มงคลต่างๆเหล่านี้ตัวเลขนี้ไปใช้กันได้เลยค่ะ
เออ อืม ครับ
ค่ะ